I get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
คือทุกคนวันนี้ผมตั้งเป้าไว้นะ จะมาเปิดไอ้ตู้เจมมืดนะ เนี่ย ตู้นี้นะ แล้วมันเหลือ4ตัวกี่การ์ดเดี๋ยวผมก็จะไปเล่น stage วิ่ง นะ เดี๋ยวตัดไปเลย ตอนนี้ก็ได้มาครึ่งทางแล้วนะทุกคนเนี่ย ผมก็เหลืออีกแค่ 10,000 แต้ม ก็จะได้ตั๋วอีกใบแล้วนะ ก็ เดี๋ยวเราก็จะไม่ให้คลิปเสียเวลามากนะ ทุกคนตายแล้วนะครับ ตั๋วเอาใช้เวลาอย่างนานเลย รับให้หมด มา ผมจะปิดตาเปิดกาชานะ โอเค ผมหาปุ่มก่อน อ่ะ ผมคิดว่ามันได้7 ดาวอ่ะ มันไม่ได้ตัวเดียว โอ้ มือเลย โอ้ โอ้ เล่นตั้งนานนะ โอ้โห เสียความรู้สึกเลยอ่ะ โอ้โห คิดดูดิ เสียความรู้สึกนะ GM โอ้ โทเทมนี่มันอีก2วันเนี่ย คือมันเกลือมาก เกลือจัดๆเลย แล้วก็แค่นี้แหละ เล่นตั้งนานไม่ได้